การลงมือทำอย่างมีความสุข ทำไมเราต้องเอาความสุขของเราไปผูกอยู่กับคนอื่นทำไมเราต้องเอาความรู้สึกดีๆของเราไปผูกพันอยู่กับคนอื่นไปขึ้นอยู่กับคนอื่นที่เขาคิดกับเราอย่างนู้นคิดกับเราอย่างนี้บางครั้งนะครับเราเอาความรู้สึกของเรานะครับความสุขของเราไปผูกพันอยู่กับคนเหล่านั้นและเมื่อเขาไม่มีความรู้สึกที่ดีต่อเรานะบางครั้งเขาทำสิ่งต่างๆต่อเราในทางที่ปฏิบัติต่อเราแบบไม่เห็นคุณค่าของเราแล้วเราก็รู้สึกแย่แล้วเราก็รู้สึกไม่ดีแล้วเราก็รู้สึกไม่มีความสุขจิตใจของเราก็ตกต่ำเมื่อจิตใจของเราตกต่ำเราก็ไม่มีความสุขเมื่อเราไม่มีความสุขเราดำเนินชีวิตไปเพื่อจะไปถึงเป้าหมายที่เราต้องการเราก็ไม่มีพลัง ที่จะไปทำสิ่งเหล่านั้นเพื่อจะไปถึงเป้าหมายดำเนินชีวิตแบบไม่ผูกพันกับคนอื่นไม่ผูกพันกับความรู้สึกของคนอื่นครับไม่เอาความสุขของตัวเองไปผูกพันอยู่กับความรู้สึกของคนอื่น ไม่ขึ้นอยู่กับคนอื่นครับความสุขเป็นของเรา ให้ความสุขนั้นอยู่ในชีวิตของเราจริงๆเพื่อจะส่งเสริมเราเพื่อจะให้กำลังใจกับตัวเราเองเพื่อเราจะลงมือทำเพื่อไปถึงเป้าหมายที่เราต้องการไม่ว่าเป้าหมายนั้นจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ส่วนบุคคลไม่ว่าเป้าหมายนั้นจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์กับคนอื่นกับคนรอบข้างไม่ว่าเป้าหมายนั้นจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจหรือเป้าหมายใดๆก็แล้วแต่ ในทุกเป้าหมายครับเส้นทางที่เราจะเดินไปให้เป็นเส้นทางแห่งการลงมือทำอย่างมีความสุขโดยที่เราไม่เอาความสุขของเราไปผูกพันอยู่กับคนอื่น แชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณรักครับเพื่อเขาจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ในทุกช่องทางเพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่ผมจะทำขึ้นมา และแน่นอนครับทุกๆการกดที่เพื่อนกดให้ผมมันเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยทีเดียวขอบคุณและสวัสดีครับ